สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 18 เดือนตุลาคมนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็สแกน QR Code หรือว่าจะแอดเป็น Line ID มาก็ได้นะครับผม VT Market กับโปรโมชั่นใหม่ครับ Lots of Gold ใครที่สนใจนะครับนักลงทุนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะเขามีการแจกทองคำด้วยนะ Forex for You ครับกับโปรโมชั่นใหม่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณ ใครสนใจนะครับก็จะได้รับทันที 50 US ดอลลาร์เลยทีเดียว XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนนะครับ สถานการณ์ในช่วงเช้าวันนี้โดยภาพรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ใน Risk On นะครับ โดยในส่วนของสกุลเงินนิวซีแลนด์ GBP ออสเตรเลียยังคงปรับตัวแข็งค่าสู่บริเวณที่หน้าของตารางบางคนถามต่อ เอ๊ะคุณเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยทำไมนิวซีแลนด์เนี่ยพุ่งขึ้นตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เดี๋ยวเขาจะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจตัวหนึ่งนะฮะของนิวซีแลนด์ก็คือตัวเลขเงินเฟ้อครับทุกท่านปรากฏว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับทั้งในรูปแบบ เทียบเป็นรายปีกับรายไตรมาสเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นทั้งคู่เลยนะฮะคือดีกว่าคาดการณ์แล้วก็ครั้งก่อนหน้าทั้ง 2 ตัวเลยทีเดียว ก็เลยเป็นแรงผลักดันนะฮะทำให้สกุลเงินนิวซีแลนด์เดี๋ยวมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับตามที่สำนักข่าวได้มีการรายงานมา ทีนี้มาดูครับจากการวิเคราะห์เนี่ยนะครับทางด้านของ Forex Life รายงานมาว่าการปรับตัวสูงขึ้นของตัวเลขเงินเฟ้อของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมันจะเป็น สิ่งที่ปูทางทำให้ธนาคารกลางนิวซีแลนด์เนี่ยอาจจะต้องมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับในเร็วๆนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนการฟื้นตัวของสกุลเงินนิวซีแลนด์ในช่วงเช้าวันนี้ครับซึ่งแน่นอนครับการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของสกุลเงินสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเนี่ยมันยังคงกดดันสกุลเงินสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับอย่าง CHF แล้วก็ Japanese Yen ครับที่ทำให้เขาทั้งสองนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะปรับตัวแข็งค่าได้แต่อย่างใดนะครับยกเว้นแคนาดาครับเราจะสังเกตเห็นว่าแคนาดาตอนนี้อยู่ท้ายของตารางเลยทั้งที่ราคาน้ำมันดิบ WTI นะครับยังคงบวกอยู่นะตัวนี้เราจะมองไปในเรื่องของการปรับฐานตามหลักของเทคนิคก็เป็นได้เหมือนกันครับเราไปดูกันที่ตัวกราฟของ USD แคนาดาดีกว่านะครับนักทุน ถ้าเราไปดูในตัวกราฟของ US ดอลลาร์แคนาดาแล้วจริงๆเดี๋ยวเราจะสังเกตเห็นว่าเขามีการฟื้นตัวกลับขึ้นมานะแต่ก็ยังไม่ได้สูงกว่ายอดเก่าก่อนหน้านะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วโครงสร้างเทรนฝั่งหน้า sell เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นต่ออยู่นะครับตัดภาพมาดูกันที่ดัชนีในช่วงเช้านี้กันบ้างดีกว่าครับดัชนี Dollar Index นะครับมีการขยับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาในแท่งเทียนปัจจุบันประจำช่วงเวลา 7 นาฬิกาครับวิ่งอยู่ที่ระดับ 94.0 นะครับตรงกับแนวต้านจิตวิทยาพอดีเลยแน่นอนนะครับว่าการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาของดัชนี Dollar Index นะครับยังคงสร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำวิ่งอยู่ต่ำกว่าบริเวณ 1,770 ครับขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะครับราคาทองคำวิ่งอยู่ที่ระดับ 1,769.7 ครับเรียกได้ว่าเป็นการปรับฐานตามหลักของเทคนิคเช่นเดียวกันยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนะครับในช่วงเช้านี้ราคายังปิดอยู่นะครับเดี๋ยวกระผมขออนุญาตไปดูกันที่เว็บไซต์ของ CNBC สักนิดหนึ่งนะครับผม ว่ามีการเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับตัวยิวพันธบัตรอายุ 10 ปีของเราในเช้านี้ ถ้าเป็นใน TradingView อยู่ที่ 1.574% นะครับอ๋อตอนนี้ยิวพันธบัตรมีการปรับตัวสูงขึ้นครับทุกท่านสำนักข่าว CNBC เนี่ยรายงานมาแล้วนะครับตัวยิวพันธบัตร 10 ปีวิ่งอยู่ที่ระดับ 1.588% ครับหรือถ้าคิดเป็นระหว่างวันก็คือบวกอยู่ที่ประมาณ 0.012% ก็ถือว่ามีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับทั้งดอลลาร์และยิวพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐสร้างแรงกดดันให้กับราคาทองคำยังทำให้เขาไม่สามารถที่จะปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาได้ครับในช่วงเช้านี้และนี่ก็คือการอัปเดตสถานะตลาดทั้งหมดนะครับสวัสดีครับ